โฉมหน้า เมย์ ไพพรรณี ทายาทสาวแซบอีกคนของตระกูลเตชะณรงค์หลังกลับมาโสดอีกครั้ง เชื่อว่าหลายๆคนคงจะรู้จักตระกูลเตชะณรงค์เป็นอย่างดีที่เป็นเจ้าของธุรกิจหมื่นล้านอย่างโบนันซ่าเขาใหญ่ ซึ่งทายาทของตระกูลเตชะณรงค์ไม่ได้มีแค่สงกรานต์เตชะณรงค์และภูผาเตชะณรงค์อย่างที่เรารู้ๆกันนะจ๊ะ ต้องบอกเลยว่าครอบครัวนี้ยังมีลูกสาวอีกทั้งสองคนนั่นก็คือเมย์ ไพพรรณีเตชะณรงค์และแจนพัฒมนเตชะณรงค์โดยวันนี้ทางเราจะขอพาทุกท่านไปชมภาพและทำความรู้จักกับทายาทคนที่สองของตระกูลเตชะณรงค์เมย์ ไพพรรณีกันค่ะ ซึ่งสาวเมย์เป็นทายาทคนที่สองของครอบครัว สาวเมย์จบการศึกษาด้านการออกแบบจาก Chelsea College of Art and Design ประเทศอังกฤษ หลังจากจบการศึกษาสาวเมย์ก็กลับมาดูแลธุรกิจโบนันซ่าเขาใหญ่ของครอบครัวและกลายเป็นสาวสังคมสุดชิคอีกหนึ่งคน ซึ่งก่อนหน้านี้สาวเมย์ได้คบหาดูใจอยู่กับนักร้องหนุ่มกราฟแห่งวงแบล็ควานิลา ก่อนจะปิดฉากความสัมพันธ์หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า หก ปี